สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การวิเคราะห์จานชี้เป้าฟุตบอลเด่นประจำวันกับโค้ชซันคัดตัวแพนนะครับมาถึงฟุตบอลวันจันทร์นะครับขึ้นสู่สัปดาห์ใหม่วันนี้อาจจะเป็นบอลเล็กสักหน่อยนะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นโอกาสในการทำเงินเข้ากระเป๋าของทุกท่านได้เหมือนกันนะครับก็ขอฝากการคัดทีเด็ดฟุตบอลประจำวันเอาไว้ด้วยนะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ขอฝากกลุ่ม VIP ของเรานะครับในนั้นมีคู่ทีเด็ด VIP จัดแจ่มๆแวววับให้กับสมาชิกในทุกวันพร้อมมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับมีการพูดคุยในนั้นด้วยขอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยกับกลุ่ม VIP ของเรานะครับ จันทร์ที่2มิถุนายนมีพรีเมียร์ลีกไอซ์แลนด์วาลูเรกยาวิกพบกับฟรามเรกยาวิกเวลา 02:15 น.ยาโคสลีกาฟินแลนด์ TBS ตูคูพบอิเคนัส IF 4 ทุ่มครึ่งลาติพบแจ๊บ 4 ทุ่มครึ่งกาโชเซเรซีอิตาลีเพย์ออฟเลื่อนชั้นนะครับแต่นาน่าพบเปสคาร่า 02:15 โคปาโคลัมเบียหรือว่าฟุตบอลถ้วยของโคลัมเบียเดปอร์ติโวปาสโตพบกับราเนรอส FC 6 โมงเช้าพรีเมียร์ดิวิซิออนชิลีลีกสูงสุดของชิลีซีดีโคเบซาวพบกับเดปอร์เตสอิกิเก้ 5:00 แล้วก็พรีเมียร์นาซิอองนาวอาร์เจนตินานัวบาชิคาโกพบกับ CA เทมเปอรี่เวลา 5:00 นะครับเริ่มกันที่พรีเมียร์ลีกของไอซ์แลนด์หรือว่าเบสตาเดลิสเกมระหว่างวาลูพบกับฟรามเป็นทีมจากเรกยาวิกทั้งคู่ลงเล่นในเวลา 02:15 น.ในอันดับตารางเนี่ยวาลูเป็นอันดับ4นะครับโดยที่ผ่าน9นัดมี15แต้มในขณะที่ฟรามเป็นอันดับที่6โดยที่ตามหลังวาลูอยู่3คะแนนด้วยกันในภาพรวมของผลงาน5นัดหลังครับวาลูดูจะดีกว่านิดหนึ่งเพราะว่าชนะได้ถึง4จาก5นัดหลังสุดเกมล่าสุดนี้ก็ชนะอัฟตูเรลดิง2-0ในขณะที่ฟรามเรกยาวิกอาจจะไม่ได้แย่มากนะครับชนะ3จาก5นัดหลังสุดแต่ว่าเกมล่าสุดนี้ถือว่าไม่ค่อยสู้ดีเพราะว่าแพ้ต่อ KA อาคูเรรีคาบ้านเลย1-2 ผลการเจอกันโดยตรงในช่วง5นัดหลังสุดนี้วาลู ทำได้ดีกว่าประมาณหนึ่งนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายชนะได้3ครั้งเสมอ1แล้วก็ฟรามเรกยาวิกชนะได้1ครั้งแต่ว่าก็คือครั้งล่าสุดที่เจอกันนะครับฟรามชนะ4-1รายชื่อตัวเจ็บของทั้งคู่วันนี้ไม่มีนะครับถือว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ในจุดที่สมบูรณ์สามารถใช้งานชุดที่ดีที่สุดลงสนามได้โดยวาลูจะมาในระบบ 4-3-3 ปีกซ้ายเป็นท็อกวีฮาราวซันกองหน้าตัวเป้าใช้แพทริกพีเดอร์เซนแล้วก็ปีกขวาโจนาธานอิงกิยอนสัน ส่วนทางฝั่งฟรามเรกยาวิกใช้ระบบค่อนข้างจะ play safe นะครับ 5-4-1 ทิ้งกองหน้าตัวเป้าไว้รายเดียวอย่างเช่นโรเบิร์ตฮอกสันแฮนดิแคปแต้มต่อเป็นเจ้าถิ่นวาลูเรกยาวิกที่ถืออยู่ 1.25 นะครับซึ่งก็ค่อนข้างที่จะแพงทีเดียวและทำให้มองว่าอาจจะยิงไม่ถึงก็เป็นได้นะครับ คือวาลูเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะอยู่แล้วแหละแต่ว่าก็อาจจะไม่ใช่ง่ายขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามาตรฐานของฟรามก็ ไม่อาจประมาทได้เพราะว่าพวกเขาเองก็ตามหลัง ฟรามนะครับตามหลังวาลูอยู่แค่3คะแนนเท่านั้นเองในอันดับตารางหลังจากที่ผ่านไป9นัดของพรีเมียร์ลีกไอซ์แลนด์เนี่ยนะครับ วาลูอาจจะมีจุดแข็งนะครับในบ้านตัวเองที่ชนะมา3เกมซ้อนแต่ว่าในการไปเป็นทีมเยือนของฟรามนี่ก็ดีเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่าชนะใน2นัดหลังสุดที่ไปเยือนในฟุตบอลถ้วยนะครับแล้วก็ในฟุตบอลลีกติดต่อกันฉะนั้นเมื่อ แฮนดิแคปเปิดมาค่อนข้างที่จะสูงแบบนี้นะครับมองว่าสวนรองทางฝั่งฟรามเรกยาวิกไปดีกว่านะครับลุ้นถึงเสมอได้เหมือนกัน ให้อยู่ที่เสมอสัก1-1นะครับสกอร์ต่ำ จากไอซ์แลนด์ขยับมาที่ฟินแลนด์เป็นลีกยักษ์โคสลีกาของฟินแลนด์ครับการพบกันระหว่าง TPS กับ EKNUS IF หรือเรียกย่อๆว่า EIF ลงได้ในเวลา 4 ทุ่มครึ่งโดยถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ก็ว่าได้นะครับเพราะว่า TPS เนี่ยเป็นจ่าฝูงในขณะที่ EIF ก็เป็นรองจ่าฝูงนะครับแถมเตะผ่าน7นัดคู่นี้แต้มเท่ากันซะด้วยที่16คะแนนแต้มเท่ากันแล้วก็ผลงานในช่วงหลังก็อาจจะไม่ได้แตกต่างกันสักเท่าไหร่นะครับ TPS เนี่ยชนะ2เสมอ2จาก5นัดหลังสุดเกมล่าสุดเสมอมาเรือฮาม2-2นอกบ้านในขณะที่ EIF ยืนระยะไม่แพ้ใครมา4เกมติดต่อกันนะครับโดยที่เป็นชัยชนะซะ3ด้วยก็ถือว่าอยู่ในช่วงที่ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียว EIF นัดล่าสุดบุกชนะฮอนก้า1-0ผลการเจอกันโดยตรงคู่นี้5นัดหลังสุดก็เท่าๆกันเหมือนกันนะครับเจ้าๆกันเพราะว่าต่างฝ่ายต่างชนะได้2ครั้งแล้วก็เสมอกันครั้งหนึ่งโดยที่เกมล่าสุดเมื่อปี 2023 ครับ EIF บุกชนะ TPS 3-1ความพร้อมของทั้ง2ทีมในคืนนี้ถือว่าไม่มีปัญหานะครับใช้งานตัวผู้เล่นตัวหลักได้อย่างครบถ้วนทั้ง2ฝ่ายโดยที่ TPS จะจัดทีมในระบบ 4-4-2 ของหน้าคู่เป็นออนนี่เฮเลนกับทูอามาสพิโพล่าส่วนทางฝั่ง EIF ใช้เป็นระบบ 4-5-1 นะครับโดยที่ทิ้งหน้าเป้าไว้ตัวเดียวซาโลมอนโอยาล่าแฮนดิแคปเป็นเจ้าบ้าน TPS ตูคูที่ต่ออยู่แบบบังคับชนะ 0.5 ก็อาจจะเป็นเกมที่เลือกลำบากอยู่ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็อยู่ในจุดที่ดีนะครับ TPS เป็นจ่าฝูง EF เป็นรองจ่าฝูงเพราะฉะนั้นสู้กัน ถึงพริกถึงขิงไฟแลบ อาจได้เหมือนกันนะครับแล้วก็บางทีกัดฟัน ต่อฝั่งเจ้าถิ่น TPS ตูคูอาจจะดีกว่าก็มีสิทธิ์นะครับเพราะว่า ผลงานเกมในบ้านของ TPS ตูคูก็ถือว่ายอดเยี่ยมพวกเขาชนะ3จาก5นัดหลังสุด เรียกว่าถ้าเป็นเกมในบ้านก็ไม่ค่อยที่จะพลาดนะครับแม้ว่าจะเป็นเกมอาจจะไม่ง่ายนักนะครับในการเจอกับรองจ่าฝูงนัดนี้ก็ตามลองวัดใจพวกเขาดูครับดูว่าเล่นในบ้านก็น่าที่จะฮึดเบียดชนะได้ สนุกสนุกนะครับ2-1สกอร์สูงลาติพบแจ๊บส์นะครับเป็นอีกคู่หนึ่งของ ลีกฟินแลนด์ยักโคสลีกานะครับที่เพิ่งจะเปิดซีซั่นก็ไปได้ไม่เท่าไหร่แต่ละทีมเนี่ยเตะผ่าน7นัด โดยที่ลาตินะครับเป็นอันดับที่3ของตารางตามหลังจากฝูงอยู่แค่2คะแนนส่วนทางฝั่งแจ๊บเนี่ยเป็นอันดับ7ผลงานระยะหลังนี่ก็ค่อนข้างที่จะแตกต่างอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับ FC ลาติ ชนะมา3จาก5นัดหลังสุดโดยที่เกมล่าสุดถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมเลยในการถล่มคาป้า5-3ผิดกับทางฝั่งของแจ๊บนะครับที่ตลอด5นัดหลังสุดหาชัยชนะไม่เจอเลยเป็นเสมอ3แพ้2เกมล่าสุดแพ้ต่อ HJK นอกบ้านนะครับ2-1ส่วนถ้าไปดูในเรื่องของผลการเจอกันโดยตรงคู่นี้เคยเจอมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับในปี 2022 หรือว่า3ปีที่แล้วลาติเปิดบ้านชนะ 2-1 สภาพทีมก็เช่นเดียวกันนะครับด้วยความที่ลีกเนี่ยเพิ่งเปิดซีซั่นใหม่ 2025 มาได้ไม่นานก็อยู่ในจุดที่สมบูรณ์ดีไม่ได้ขาดตัวสำคัญใครเจ็บใครแบนไปการจัดทีมของลาตินี่ก็จะมาด้วยระบบ 4-3-3 แผงรุกมีออโซโคชิเนนโจนาธานโมซินกามาติมออกุสโตส่วนฝั่งแจ๊บส์นะครับใช้เป็น 4-3-3 แนวรุกจะมีพวกฮอกโกคูโอซาอเล็กซี่ริสโตล่าแล้วก็โมซาเวอร์อาร์ดีเกมนี้ลาติถือแต้มต่อแฮนดิแคปอยู่ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะครับ 1.25 แต่ก็ลุยได้เลยนะครับเพราะว่าไม่ได้น่าจะแพงเกินไปแต่อย่างใดนะครับเพราะว่าด้วยฟอร์มการเล่นก็ดีด้วยผลงานการเล่นในบ้านของลาติก็ดีนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผลงานของแจ๊บเนี่ยที่ช่วงหลังเนี่ยแผ่วมาอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ชนะใคร5เกมซ้อนเป็นเสมอ3แพ้2เมื่อไปเทียบกับทางฝั่งของลาติเนี่ยจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนเลยโดยเฉพาะผลงานเกมเหย้าของลาติที่เดินหน้าชนะคู่แข่งมาถึง7นัดซ้อนนะครับรวมเกมอุ่นเครื่องปรีซีซั่นเอาไว้แล้วด้วยก็องค์ประกอบทั้งหลายนะครับก็ทำให้มองเป็นอย่างอื่นก็ ไม่ได้เลยนอกจากลาติน่าจะเป็นฝ่ายกำชัยแล้วก็น่าที่จะยิงทะลุกำแพงได้ด้วยเหมือนกันนะครับให้อยู่ที่2-0สกอร์ต่ำ ไปดูที่อิตาลีกันบ้างครับถือว่าเป็นเกมสำคัญเลยสำหรับลีกรองเกาโชเซเรียซีนะครับเป็นเกมเพลย์ออฟชิงชนะเลิศเพื่อชิงตั๋วขึ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่เกาโชเซเรียบีลงเล่นในราตรี 2:15 เกมระหว่างแตนาน่ากับเปสคาร่าโดยที่เป็นเลกแรกนะครับเล่นที่บ้านของแตนาน่าก่อนที่เลก2เนี่ยจะไปเล่นที่บ้านของเปสคาร่าบ้างในช่วงอีก 4-5 วันถัดไปโดยสถานการณ์ในตารางจบซีซั่นปกติเนี่ยแตนาน่าเป็นอันดับ2นะครับเข้าป้ายที่รองแชมป์ในขณะที่เปสคาร่าเป็นอันดับ4และต่างฝ่ายต่างก็ชนะคู่แข่งมาได้นะครับในรอบก่อนๆนี้ของการเพลย์ออฟ จนกระทั่งมาเข้าชิงชนะเลิศกันนี่แหละ ดังนั้นผลงาน5นัดหลังถือว่าอยู่ในจุดที่ดีทั้งคู่นะครับ แต่นาน่าชนะ2เสมอ2แพ้แค่1จากช่วง5เกมหลังเกมล่าสุดนี้ชนะวิเชนซ่า LR วิเชนซ่า3-1ส่วนเปสคาร่าไม่แพ้ใครมาตลอด4นัดหลังสุดโดยที่เป็นชนะ3นัดรวดด้วยก่อนที่เกมล่าสุดจะเสมอออเดสเซรินโยล่า1-1ผลการเจอกันโดยตรงเป็นเปสคาร่าที่เหลื่อมอยู่กว่านิดนึงนะครับเพราะว่าเป็นฝ่ายชนะได้2ครั้งแต่นาน่าชนะ1แล้วก็ที่เหลือเสมอกัน2ครั้งรวมถึงเกมล่าสุดที่เจอกันเมื่อปลายปีที่แล้วด้วยเสมอ0-0ที่บ้านของเปสคาร่า ในส่วนสภาพทีมก็ถือว่าสมบูรณ์ดีทั้ง2ฝั่งนะครับตัวที่เจ็บไปนี่ก็ไม่ได้ถือว่าสำคัญอะไรสักเท่าไหร่แล้วก็มีจำนวนไม่ได้เยอะด้วยทำให้การจัดทัพก็น่าจะมาคล้ายๆเดิมจากเกมที่แล้วแต่นาน่าใช้เป็นระบบ 3-4-3 นะครับกองหน้าตัวเป้าเนี่ยเป็นอเลซิโอ คูซิโอ ส่วนฝั่งของเปสคาร่าจะใช้เป็น 4-3-3 โดยที่พึ่งพากองหน้าตัวเป้าเป็นริคาโดโทนิน แฮนดิแคปเปิดมาที่เจ้าถิ่นแต่นาน่าเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 มองว่าน่าที่จะสวนรองซะมากกว่านะครับเพราะดูว่ามีโอกาสที่จะจบ เสมอกันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวอาจจะทะลุ 60-70% ก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าด้วยการแข่งขันแบบ2เลกนะครับรวมสกอร์ เกมแรกนี่ก็จะออกแบบหนืดๆเหนื่อยๆค่อนข้างที่จะระมัดระวังหลังบ้านกันอยู่แล้วนะครับไม่ค่อยที่จะเปิดหน้าแรกกันเท่าไหร่อาจจะไป ตัดสินกันในเกมที่2ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับเกมเพลย์ออฟที่ใช้ระบบ2เลกรวมสกอร์เกมนี้ก็มองว่าน่าที่ออกแบบนั้นเช่นกันนะครับมีโอกาสที่จะจบเสมอ กันสูงมากๆให้อยู่ที่สกอร์ 0-0 ไปเลยด้วยซ้ำนะครับสกอร์ต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยสวนรองเปสคาร่าไปแม้ว่า จะได้แค่ครึ่งเดียวก็เอาครึ่งเดียวก็ครึ่งเดียวนะ ลุยไปที่ฟุตบอลเช้ากันบ้างนะครับเป็นช่วง 6 โมงเช้าเลยฟุตบอลถ้วยของโคลอมเบียหรือว่าโคปาโคลอมเบียเกมระหว่างเดปอร์ติโวปาสโตกับราเนรอส โดยที่อันดับในตารางเนี่ยเดปอร์ติโวปาสโตเป็นอันดับ11ของตารางนะครับอาจจะไม่ได้ถือว่า top peak นะแต่ว่าก็ยังดีกว่าราเนรอสที่เป็นอันดับ15แต่ถ้าเรื่องของผลงานแล้วเนี่ยก็อาจจะไม่ได้หนีไปจากกันสักเท่าไหร่นะครับเดปอร์ติโวปาสโตแพ้3จาก5นัดหลังสุดรวมถึงเกมล่าสุดที่แพ้ต่อบูคารามันกา2-1ส่วนทางฝั่งของราเนรอสเนี่ยมีแพ้2ชนะ2เสมอ1นะครับ2เกมหลังสุดไม่แพ้โดยเป็นชนะเอ็นวิกาโด2-1แล้วก็เสมอกับอัตเลติโก1-1ผลการเจอกันสถิติบอกว่าเคยเจอกันมาแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับเดปอร์ติโวปาสโตเปิดบ้านเชือดไป1-0เมื่อต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา สภาพทีมสำหรับเกมนี้เนี่ยเดปอร์ติโวปาสโตมีแบนอยู่1รายนะครับเอ็ดวินเวลาสโกแบ็กซ้ายที่โดนใบแดงไปในเกมที่แล้วในขณะที่ราเนรอสผู้มาเยือนอยู่ในจุดที่ full team ทีมสมบูรณ์ดีนะครับไม่ได้ขาดใครไปก็ใช้งานชุดที่ดีที่สุดได้โดยระบบการเล่นของเดปอร์ติโวกาสโตนะครับก็จะใช้เป็น 5-4-1 กองหน้าตัวเป้าเป็นกอนซาโรริทาโชในขณะที่ราเนรอสใช้เป็น 4-2-3-1 หอกเป้าเป็นมิเชลรันเกลแฮนดิแคปเป็นเจ้าบ้านเดปอร์ติโวปาสโตที่ต่ออยู่ 1.0 ก็น่าที่จะลุยได้เลยนะครับเพราะโอกาสที่จะพลิกเนี่ยดูว่ามีค่อนข้างที่จะยากเพราะว่าเดปอร์ติโวปาสโตนี่เป็นทีมที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะครับพวกเขาแข็งในบ้านแล้วก็ ไม่เอาอ่าวเอาทะเลเลยกับเกมนอกบ้านสถิติบอกว่าเกมนอกบ้านเนี่ยพวกเขาแพ้มา4นัดติดแล้วก็ไม่ชนะใครตลอด 7-8 เกมหลังเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นเกมในบ้านแล้วเนี่ยถือว่าเชื่อมือเชื่อไม้เชื่อใจได้อยู่ชนะได้ถึงประมาณ7นะครับจาก 8-9 เกมหลังสุดเลยเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่น่าที่จะมีข้อผิดพลาดอะไรเมื่อได้ลงเล่นในบ้านตัวเองอีกครั้งนะครับพบกับราเนรอสที่ช่วงหลังเองก็แกว่งๆไปซะเยอะด้วย ดังนั้นกับแฮนดิแคปที่เปิดมา 1.0 นะครับมองว่าเดปอร์ติโวปาสโตทำได้น่าจะชนะได้สัก2-0 สกอร์สูงครับ จากโคลอมเบียไปที่ชิลีนะครับเป็นเกมลีกพรีเมียร์ดิวิซิออนชิลีลีกสูงสุดของพวกเขาลงเล่นเวลาตี 5เกมระหว่างโคเบรซาวกับเดปอร์เตสอีกิเก้โคเบรซาวเป็นอันดับ 6 ของตารางโดยที่อาจจะไม่ได้ดีมากนักนะครับเพราะว่ายังขึ้นไปสู่ top five ไม่ได้แต่ว่าดีกว่าทางเดปอร์เตสอีกิเก้อยู่เยอะมากเดปอร์เตสเนี่ยเป็นอันดับบ๊วยของตารางเลยครับเป็นอันดับที่ 16เตะผ่าน 11 นัดเพิ่งจะมีแค่ 5 คะแนนแต่ที่ว่านะครับไปที่ผลงาน ของทั้งคู่โคเบซาวเนี่ย2นัดหลังสุดไม่ชนะนะครับมีแพ้1เสมอ1แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็ถือว่าทำได้ดีในการชนะอย่างน้อยๆเนี่ย3เกมซ้อนเกมล่าสุดเสมอเอเวอร์ตัน 2-2 ในขณะที่เดปอร์เตสอีกิเก้นี่ก็สมกับเป็นทีมบ๊วยเพราะว่าแพ้มาตลอด4นัดหลังสุด เกมล่าสุดออกไปแพ้การาคัส2-1 ผลการเจอกันโดยตรงของคู่นี้เนี่ยแรกสุดคือยิงกันไม่ค่อยจะเยอะนะครับออกสกอร์ต่ำซะเป็นส่วนใหญ่ในขณะที่เรื่องของผลเนี่ยกลายเป็นทางฝั่งเดปอร์เตสอีกิเก้นะครับที่ดีกว่าอยู่เล็กๆเป็นฝ่ายชนะ2ยันเสมอได้2แล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเป็นโคเบซาวที่ชนะคืนได้บ้างนะครับ2-1 ความพร้อมในวันนี้ของโคเบซาวเนี่ยถือว่าก็ 100% นะครับไม่ได้ขาดใครไปที่สำคัญในขณะที่เดปอร์เตสอีกิเก้นะครับมีตัวที่ต้องติดโทษแบนอยู่1รายคือเซซ่ากอนซาเลสกองหน้าตัวสำรองที่เกมที่แล้วโดนใบแดงการจัดทีมที่คาดของโคเบซาวนะครับจะเป็นในระบบ 4-2-3-1 หอกเป้าเป็นเดียโก้โคเอลโยส่วนทางฝั่งของเดปอร์เตสอีกิเก้ก็จะเป็น 4-2-3-1 เหมือนกันครับใช้ลูคัสมาคอติ ยืนนำเป็นหอกเป้า แฮนดิแคปเปิดมาที่โคเบซอลบังคับชนะ 0.5 ก็เช่นกันนะครับมองว่าไม่น่าที่จะมีข้อผิดพลาด ด้วยน่าที่จะลุยได้เลยสำหรับฝั่งโคเบซอลนะครับ เพราะว่าเดปอเตสอีกิเก้ชั่วโมงนี้แย่จัดๆเลยนะครับเป็นบ๊วยของตารางไม่พอยังแพ้มาตลอด 5 นัดหลังสุดด้วย รวมถึงภาพกว้างนะครับถ้าเป็นเฉพาะเกมลีกเนี่ยที่ผ่าน 11 นัดนะครับเดปอเตสอีกิเก้ชนะคู่แข่งได้แค่นัดเดียวเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นจะให้ไป หวัง ดึงแต้มจากทางเจ้าถิ่นโคเบซอลเนี่ยเป็นไปได้ยากในชั่วโมงนี้นะครับมองว่าโคเบซอลก็น่าที่จะอาศัยความแข็งแกร่งที่เหนือกว่านะครับอาศัยการที่เล่นในบ้านตัวเองด้วย เอาชนะไปได้ไม่พลาดนะครับอย่างน้อยๆ 1-0 สกอร์ต่ำต้องมีปิดท้ายที่ลีกรองของอาร์เจนตินานะครับลงเล่นในเวลาตี 5เกมระหว่างนัวบาชิคาโกกับเทมเปอรี่ ซึ่งอันดับในตารางเนี่ยอยู่ใกล้ๆกันนะครับไม่ได้ห่างกันมากนักเทมเปอรี่เป็นอันดับที่ 11 แล้วก็นัวบาชิคาโกเป็นอันดับที่ 15 ซึ่งอันดับที่ต่ำกว่านะครับก็เป็นภาพสะท้อนจากผลงานในช่วงหลังนั่นเองนะครับว่านัวบาชิคาโกเนี่ยชนะแค่เกมเดียวจากช่วง 5 นัดหลัง ที่เหลือเสมอ 2 แพ้ 2 นะครับแล้วก็ไม่ชนะใครมาตลอด 3 นัดหลังสุดด้วยเกมล่าสุดเสมออัลมิรันเต้บราวน์0-0 ส่วนทางด้านของเทมเปอรี่อยู่ในจุดที่ค่อนข้างจะโอเคดีทีเดียวนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆก็ยืนระยะไร้พ่ายมาตลอด 5 นัดหลังสุดแม้จะหนักไปทางเสมอก็ตามแต่ว่าเกมล่าสุดนี้ก็ถล่มคู่แข่งได้สวยๆเลยนะครับชนะ CA Defensores Unidos 3-0 ในส่วนผลการเจอกันโดยตรงคู่นี้หนักไปทางเสมอนะครับเสมอกันถึง 3 ครั้งจาก 5 ครั้งหลังสุดรวมเกมล่าสุดด้วยที่ก็เสมอ 0-0 เมื่อตุลาคมปีที่แล้วในเรื่องสภาพทีมนะครับดูว่าทางฝั่งหน่วยบาชิคาโก้เนี่ยมีปัญหาอยู่เพิ่มขึ้นมานะครับเพราะว่ากองหน้าของพวกเขานะครับรามอนวิยาบาที่ลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องเนี่ยโดนเหลืองแดงนะครับในเกมที่แล้วเพราะฉะนั้นต้องติดโทษแบนในเกมนี้ส่วนด้านของเทมเปอรี่สมบูรณ์ดีไม่ได้มีใครที่ขาดหายไปดังนั้นการจัดทีมนะครับหน่วยบาชิคาโก้จะใช้เป็น 4-1-3-2 กองหน้านี้ก็ต้องปรับนะครับโดยใช้อิกนาซิโอโรดริเกสยืนกับเอเซเกลเบลตามอนเดในขณะที่เทมเปอรี่ใช้เป็น 5-3-2 ครับหน้าคู่เป็นหลุยส์โลเปสกับลูชาโนเนียโต แฮนดิแคปเปิดมาที่0กลมๆนะครับไม่ได้ยกใครเป็นต่อก็คู่นี้อาจจะเลือกยากสักนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่ได้มีใครเป็นต่อซะด้วยก็เลือกเอาเลยว่าจะอยู่ฝั่งเจ้าถิ่นหรือว่าทีมเยือนนะครับแต่ก็มองว่าเทมเปอรี่ทีมเยือนดูน่าไว้วางใจมากกว่านิดๆนะครับเพราะว่าอย่างน้อยๆพวกเขาไร้พ่ายมาตลอด5เกมหลังสุดนะครับก็ถือว่าอยู่ในโมเมนตัมที่ค่อนข้างที่จะดีแล้วก็อันดับในภาพรวมเนี่ยก็ดีกว่าด้วยนะครับเทมเปอรี่เป็นอันดับที่11ส่วนหน่วยบาชิคาโก้เป็นอันดับที่15ชัดเจนว่าหน่วยบาชิคาโก้เนี่ยช่วงหลัง drop ไปเยอะนะครับเพราะว่าชนะได้แค่เกมเดียวเท่านั้นจากระยะ 5 นัดหลังสุด ฉะนั้นด้วยแฮนดิแคปศูนย์กลมๆแบบนี้ก็อยู่ฝั่งทีมเยือนนะครับไม่น่าที่จะมาถึงแพ้อย่างน้อยๆเสมอแล้วก็ลุ้นให้เทมเปอรี่ชนะกลับออกไปนะครับซึ่งถ้าจะชนะได้ก็น่าจะเป็นสกอร์ต่ำนะครับอาจจะอยู่ที่สัก 1-0 อะไรแบบนั้นครบถ้วนเรียบร้อยแล้วกับฟุตบอลวันจันทร์ที่2มิถุนายนนะครับก่อนจากการย้ำอีกครั้งว่าฝากกลุ่ม VIP ของเราไว้ด้วยนะครับด้านในมีคู่ทีเด็ด VIP สวยๆคัดมาแล้วให้สมาชิกทุกวันพร้อมกับมีการนำเล่นบอลสดพาสมาชิกบวกได้ตลอดทั้งวันทั้งคืนมีการพูดคุยด้วยนะครับขอฟุตบอลสายเชียร์สายลุ้นอย่าพลาดเลยกับกลุ่มของเรานะครับไปสรุปสกอร์แต่ละคู่กันนะครับว่าให้ไว้อย่างไรวาลูเรกยาวิกกับฟรามเรกยาวิกให้เสมอ 1-1 สกอร์ต่ำ TPS ตูคูกับอีคนัส IF ให้เจ้าบ้านชนะ 2-1 สกอร์สูงลาติกับแจ๊บให้เจ้าถิ่น 2-0 สกอร์ต่ำแต่ลาน่ากับเปสคาร่าให้เสมอ 0-0 สกอร์ต่ำเดปอร์ติโวปาสโตกับลาเนรอสให้เจ้าถิ่น 2-0 สกอร์สูง โคเบซอลนะครับกับเดปอเตสอีกิเก้ให้เจ้าถิ่น 1-0 สกอร์ต่ำแล้วก็โนยบาชิคาโก้กับเทมเปอรี่ให้ทีมเยือนเทมเปอรี่บุกชนะ 1-0 สกอร์ต่ำดังนั้นตัวที่คัดแล้วตัวที่มองว่าน่าจะลุยได้เลยมีอยู่ที่ฟรามเรกยาวิกลาติแล้วก็เดปอร์ติโวปาสโตวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แถมกด Subscribe แล้วก็เข้ากลุ่มของเราไว้ด้วยจะยอดเยี่ยมมากๆเลยขอบคุณมากๆนะครับโค้ชซันคัดตัวแพงขอลาไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็พบกันใหม่ลุยกันไปนะครับพี่ๆสวัสดีครับ